อายุกันก็หลายปีแล้วก็ยังว่าถือว่าอ้ายก็ถือว่าเป็นรุ่นอ้ายหลายปีอยู่แต่ว่าตอนนั้นบ่ได้เป็นหนุ่มเท่าเดี๋ยวนี้เด้
อ่าฮะ บางครั้งก็เรียกเรียกพี่บางทีก็เรียกพ่อ <laughs> มันทำให้ผมหลง
เออ ทำพี่น้อง
อ่าสั่งเห็ด
คือเบื้องหลังครับพี่น้องเบื้องหลังการเฮ็ดคลิป
สั่ง ผลิต
YouTube ของแพรวพราวแสงทองครับ
เป็น อ่าแบรนด์ของไหมไทยอันนี้นู้นนี่นี่ตัวหนังสือความนี่นี่
ค่ะ อ๋อมันเป็นแบรนด์ของไหมไทย
โอ้นะครับนี่
เฮ็ดขายบ่นี่หรือว่าบ่ได้เลยบ่
บอบอเฮ็ดใส่เอง
ใส่เอง
<laughs> เฮ็ดใส่เองเออตัวหนังสือ
อันนี้คำถามที่ถามสะดอกมื้อนี่
อ่าว่ามา
มีเคล็ดลับจังไดคือบ่เฒ่าจังเทื่อซั่นเด้
อุ้ยเด็กแนวกินดี
แต่แนวกินดีแม่นบ่รักษาสุขภาพ
อาหารอาหารที่ปลอดภัย
อ่าอ่าอ่า
อาหารที่ปลอดภัยกันเริ่มต้นมาจากว่าเราไม่กินอาหารที่มันเป็นอ่าความเสี่ยง คือศิลปินเนี่ย คือศิลปินเนี่ย การกินว่าเป็นเวลาเวลาโรคกระเพาะอาหารไม่ยามเจ็บเป็นอดอดเอ็ดแอด
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาก็ต้องกินจังขนมเส้นนี่บ่บ่ผิด <laughs> ขนมจีนอบแห้ง
<laughs> ว่าละตัว
ขนมจีนอบแห้งไม่เคยผิดเพราะใครกินแล้วอิ่มอร่อย
อ่า อิ่มอร่อยและถูกสุขอนามัย
แมน
สะอาดถูกสุขอนามัยแม่นบ่ขนมจีนไหมไทย
อ่า แมน
ไปซื้อมากินได้พี่น้อง
แนวผักแนวดองนี่อย่าไปกินกันหลายมันอันตรายอีหลี
เราเราเดเราเดไม่ได้เราเรา
ฮะ อุ้ยเรานี่คือเศร้ามาโดนแล้ว
เราแล้วแม่นบ่
แมน
ฟ้าดีๆน่ะ
เฮ้ยบ่ได้เรียนกินเด้อ
<laughs>
ย่ำสิกินย่ำไหนนั่งกินย่ำนั่น
ปล่อยว่าแล้วตัวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ถือว่าดีใจแฮงจำได้บ่มาปอแค่ไหนข่อยร่ำอยู่เฮือนตะกี้
อ๋อสมัยตะกี้แดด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 เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อแดดแดด
นั่น อันนี้ก็มานั่งเป่ากันนี่นี่ก็ไอ้ไอ้ไอ้เด่นใช่นี่ก็ไอ้ไหมไทยนี่
อ่า
ครับผม
นี่พี่น้องอยากผิวพรรณดีบออยากแบบว่าดูแล้วสดใส
นี่
ถ้าอยากผิวพรรณดีสดใสนี่
ยืนขึ้นมา
อยากให้ซิมมันนี่ลองเบิ่งได้
ที่
ครับ
เดี๋ยว
อะไร
ผม
ได้หาเด้อ
ครับ
อ่าน้ำทับทิม
อืม
น้ำทับทิม มันมีคอลลาเจน
ครับ
<laughs> มันผสมคอลลาเจนเนี่ย
ครับผมโอ
ถึงคอลลาเจนเนี่ย้มันโอ้ยมันเฮ็ดให้ผิวพรรณ
เดี๋ยวสิมีการเอามาชิมเดี๋ยวสิมีการเอามาชิมครับ
น้ำทับทิม
อ่าน้ำทับทิมผสมถังเช่าคนละล่ะ
ครับ ครับผม
อ่าโอ้ยวิตามินวิตามินอยู่ในหัน
โอ้ ครับ
แต่ว่าบ่ใส่หลายเด้ ถ้าใส่หลายปุ๊บเนี่ยคืออ่าคุณภาพของอ่าน้ำทับทิมเนี่ยมันเสียลดปริมันเสียลดมันสิไปยากมันตีกันเด้
ครับ
อันนี้ก็ยาอันนี้ก็ยาเนี่ย
เออ เออ
ขนาดเองในขวดน้ำทับทิมเนี่ยจะผสมตั้งแต่ อ่า ถังเช่าวิตามินซีวิตามินบี
เออ
เรากาผู้ข้าว
เออ
แล้วก็ อ่าคอลลาเจน
เออ
อ่านี่ละ
โอ้ ครับ
ตัวตัวนี้เป็นเป็นของไอ้ไหมเองบ่คะนี่ตัวนี้
แม่นแล้ว
โอ
ดื่มทุกวันแล้วมั่นใจ
้พี่น้อง แต่ว่าก็สังเกตเบื้องหน้าตาผิวพรรณเราดีดีเด้
แม่นครับ
อ่า
แม่นบ่เพราะว่าสมัยตะกี้ตะกี้แล้วเรามาเขาถามอายุกันก็หลายปีแล้วก็ยังว่าถือว่าอ้ายก็ถือว่าเป็นรุ่นอ้ายหลายปีอยู่แต่ว่าตอนนั้นบ่ได้เป็นหนุ่มเท่าเดี๋ยวนี้เด้
อ่าฮะ บางครั้งก็เรียกเรียกพี่บางทีก็เรียกพ่อ มันทำให้ผมหลง
เออ เออไอ้ไอ้มันพูดคุยกับไอ้ไอเด่นคนที่ขึ้นห้างจะข้าวหนึ่งเออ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 
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเวทีจะข้าวพี่น้องเพราะว่าเขาสิไปจวดอีกสาวหนึ่ง
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วไอ้ไม้ไทยก็จะขึ้นเลยบ่โดนนี่บ่โดน
แมน
แค่อีกสองสาวบ่บ่ยาว
อ่าฮะ
ไอ้ก็สิรอจวดแค่ข้าวก็สิเตรียมฟีดกับไอ้พร้อมมื้อนี้นะคะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผลงานเพลงจะได้ปิดกันอย่างแน่นอนครับ
โอเคจ้ะ อ่ะ
อ่า
ผู้ใดผู้ใดเนี่ยเอา
สมดังอ่าสมดังมโนนึกนะครับสมดังความปรารถนาความรักนำพาให้เราได้พบกันมือนี้นะครับความคิดหน่อยคิดถึงพี่น้องแฟนเพลงโหวตกันเข้ามาปกติอุ้ยจำศีลอยู่บ้านนะครับเพราะใครได้ออกไปใส่ในโลกโซเชียลเขาไม่เคยเจอหรอก
ครับ
ส่วนมากเขาฟ้านะครับหาคนจิบโปมหาผักบอกผักหวานแง่ไข่มดแดงอยู่บ้าน
ครับ
บ่ใครออกไปใส่ครับในโลกโซเชียลนี่อันนั้น
ครับ
แต่ความรักนำพาให้เราได้พบกันคือพี่น้องแฟนเพลงโบสถ์เขามาบอกโอ้โหไอ้ไหมเอ่อไปแน่หลังจากไปสาวน้อยเจ้าไปเยี่ยมยามอยู่ตั้งพุ่นแล้วเนี่ยเจ้ามาแน่มาตั้งงันแพ้วเผาแน่เนี่ยนะ
ครับ
แล้วแล้ววันนี้เราก็ได้พบกันแน่นอนวังหันนี่นะครับส่วนมากจะเป็นเพลงที่เขาเรียกว่าเดานาฮัน
ครับ
<laughs> เดานาฮันสาสารผู้ผู้มักฟ้อนนาฮันโอ้ยเด่นชัยเสียดาย
เพลงเดาครับ ครับผม ครับผม
เสียดายว่าโควิดเข้ามานะครับความใกล้ชิดสนิทมันแฟนได้จับไม้จับมือทักทายผู้สาวผู้เบาเด้านาฮันฟ้อนนาฮันมวนกุ๊ก
ครับ ครับผม
มวนกุ๊กเนี่ยหมายก็ว่าดินนะครับ <laughs> เดินดินนะนะ
ครับผม ครับ
เต้นไปเต้นมาเต้นก็เต้นนี่ซื้อได้ถือความเจ๊
ถือพร้อม
เออถึงไงกันไงใส่ดังเนี่ยมาหูดังเป็นซอเลยเหรอ
ครับผม แม่นครับ
ยำแชวลงนี่หักเลยละยำแชวลงนี่ซาดินนี่กากซากคนละนะ
ครับ
ตำว่าน้ำผู้เจียกะเจียกคนที่นี่เต้นว่าน้ำใจเกียกโอ้ยวันท่าล้านมาคนที่นี่
แยกแยก ครับ แม่นครับ
แต่ว่าช่วงไหมไทยนะครับเราจะนำผลงานเพลงที่สุดซึ้งเป็นลูกทุ่งที่แบบว่านั่งฟังชิวๆบรรยากาศเย็นๆ
ครับ
จี้เขาจี้ไปนั่งฟังไปนั่งบ่ต้องเต้น
ครับผม
อ่าฟังไป
นั่งเบิ่งหน้าจอเนาะครับเนาะ
เอานั่งเบื้องหน้าจอนะครับบ่ได้ตึงๆอันหัวใจเพราะสิได้ไปเดาหน้าห้านนั่นนะ
ครับ ครับ
เพราะว่าระยะนี้โอ้โหหลายหมองขออนุญาตกันยากในการจัดงานคอนเสิร์ตใจพี่น้องเนี่ยมาฟ้อนมาเต้นทักทายกันก็ยาก
ครับ
เอาแบบนี้แหละครับกำชีดีก็กำตดกำโบราณเพิ่นว่า
ครับผม
มีซ้ำนี่กับเบิ้งกันซ้ำนี่นะครับ
ครับ
ที่แน่ๆก็คือความรักความคิดถึง
ครับ
นะครับนำพาให้เราได้พบกันพี่น้องโหวตเข้ามาปึ๊บนะครับและแล้ววันนี้ก็เกิดขึ้นเดี๋ยวบทเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งอาจจะบ่ได้ตึกตึกขึ้นหน้าเวทีแบบว่าให้พี่น้องได้ฟ้อนสไตล์ไหมไทยก็จะใจบทเพลงซึ่งพี่น้องบ่ใครได้ฟังดอก
ครับผม ครับ
ตะเกาเนี่ยโอ้ยออกไปปุ๊บเนี่ย ขอเสียมนะครับ <laughs> นะครับเนี่ยเอาไปสับหน่อไม้ไว้แกงพุ่นแล้วขอเสียม
ครับ ครับ
แต่ว่ามื้อนี้เราจะนำเสนอบทเพลงซึ้งๆบทเพลงที่กินใจ
ครับ
เขาก็บรรยากาศนะครับนั่งฟังชิว
ครับผม ซึมซับบรรยากาศเนาะครับเนาะซึมซับบรรยากาศกลิ่นอายความเป็นตัวตนของไอ้ไหมครับพี่น้องครับมื้อนี้เนาะนะครับเต็มที่อุ้ยผมไปเบิ่งสคริปต์แล้ว
ๆอ่า อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
สามสิบเพลงนี่มีแต่เพลง กินใจมีแต่เพลงแบบว่า มีแต่แต่เชื่อว่าพี่น้องร้องได้เบิดทุกเพลงอยู่แล้วครับ
อ่าพี่น้องได้ยุ่มดาบฟังเด้ เป็นยังจังได้ยุ่มดาบฟัง
เป็นหยังครับ
มันสูง
<laughs>
<laughs> สไตล์ไหมไทยนี่คือสไตล์แบบสไตล์โหน
ครับผม
โหนเนี่ยบ่มันไหโหนคือเล่นบาร์เนี่ย
ครับ
บ่มันทั้งฟังทั้งโหน
<laughs>
<laughs> โหนเนี่ยหมายความว่ามันอ่าคีย์ค่อนข้างสูงนะครับสไตล์การร้องค่อนข้างจะแผดเผาเขาเรียกว่า
ครับ
หมอลำเพลงร็อกแน่
ครับ
หมอลำเพลงร็อกทั้งเต้นทั้งป๊อปทั้งร็อก
ครับ
มันสูงนะครับผลงานอ่าคือแบบว่าต้อง ถึงพริกถึงขิง
ครับ
ใน อ่าท่วงทำนองแล้วก็ในคีย์นะครับ อัดเสียงเนี่ยสูงซ้ำนี่แต่ว่ามาลองสวนสูง
ครับ
เดี๋ยวโหนครับโหนพี่น้องฟังเนี่ยได้ยุ่มดากฟัง
ผู้ ผู้เป็นอันผู้ร้องน้ำกลนคือจังผมนี่ครับพี่น้อง
เด้ ว่ามัน
คือจัง
ว่ามันผู้เป็นลิซิดวงหรือไม่
เพราะว่าผมนี่มีไอายเป็นไอดอลผมเพลงใหม่แล้วเพลงไหนมาผมแกะปั๊บผมร้องปั๊บหลดแต่ว่าร้องน้ำก้นนี่บอกครับโอ้ยพี่น้องครับเอ้ย แบบว่าพยายามบางเทื่อก็แงนขึ้นบางเทื่อก็ก้มลงโกงข้อใส่แบบยางคักแต่ว่าบางเทื่อก็ยังบ่ทันถึงเสียงไอโคตรแห้งอีหลีครับผม
ได้ยุ่มดาก
เสียงสูงปี๊ดเสียงแบบว่าอืมสุดยอดอีหลีครับผมเป็น